สายแล้วสายแล้วสายแล้ว ใจอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องสายแล้ว เฮ้ย อะไรวะคนยิ่งรีบๆอยู่
ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวฉันโทรเรียกประกันเลยค่ะ
รีบๆเลยคุณผมมีธุระเนี่ย
ค่ะค่ะ
ยังไงเนี่ยคุณผมไม่ได้ว่างทั้งวันนะ
นี่คุณคุณก็ไม่ได้รีบอยู่คนเดียวปะฉันก็มีธุระเหมือนกัน
แล้วมันเพราะใครล่ะก็เพราะคุณไหมถ้ามองทางแต่แรกคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ก็คุณนั่นแหละออกมาไม่ดูรถทางตรงแบบเนี้ยใครจะไปเบรกทันล่ะ
ก็ก่อนที่ผมจะออกมาผมก็มองดีแล้วมันไม่มีรถคุณมานี่
ถ้าคุณมอง สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะคือพอดีรถชนนะคะอยู่แถวเพชรเกษม สักครู่นะคะ
ฮัลโหลครับที่นัดไว้สิบเอ็ดโมงผมขอเลทหน่อยนะครับพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ครับผม ขอบคุณครับ
รอแป๊บนึงนะประกันกำลังมา
อืม โอ้ย ดีนะยังไม่เลทมากยังทันอยู่อ่ะ
เอ่อคนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อธวัชชัยครับ
คุณธวัชชัยนะคะ เอ่ออ๋อนัดผ่าฟันคุดไว้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พอดีคุณหมอยัง
เออมาแล้วค่ะ คุณ
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่คุณเป็นโรคจิตเหรอแอบตามผมมา
เป็นหมอต่างหาก
ขอโทษนะครับผมขอเปลี่ยนหมอได้ไหมพอดีผมไม่สะดวกผ่าฟันคุดกับหมอคนนี้แล้วอะ
อืมไม่ได้ค่ะ พอดีคิวคุณหมอท่านอื่นเต็มหมดแล้วค่ะ
หรือจะมาวันอื่นอะ ถ้าทนเจ็บได้ถึงเดือนหน้าก็เอาเลยแต่ถ้าอักเสบเป็นหนองขึ้นมาอย่ามาโทษกันนะ
เออหรือคนไข้จะนัด
เออก็ได้ครับ เอาตามเดิมเลย
โอ้โหใครสอนให้อมข้าวเนี่ยแม่ไม่บอกว่าเคี้ยวข้าวต้องกลืนอ่ะ
นี่ถ้าฉันไม่ติดว่าฉันเจ็บฟันนะฉันจะด่าให้ลืมทางกลับบ้านเลย คนนี้ยังเจ็บอยู่
เฮ้ยใจเย็นไปโมโหอะไรมาวะเพื่อน
เรื่องมันยาวอ่ะขี้เกียจเล่า
เล่าเลยวันนี้ฉันว่างทั้งวันเพื่อน มาเล่ามาเลย
เมื่อเช้าอ่ะรถฉันโดนชนโคตรซวยเลย แล้วที่พีกว่านั้นอ่ะคืออะไรรู้ป่ะฉันต้องไปเจอคู่กรณีฉันอ่ะที่คลินิกอีก
อ๋อสงสัยเขาต้องรีบมาทำฟันเหมือนแกแน่ๆเลย
โคตรรีบรีบมาทำฟันให้ฉันเนี่ย
ฮะ รีบมาทำฟัน
เออยายนั่นน่ะเป็นหมอฟันฉันเองอ่ะ
บังเอิญโลกกลมหรือพรหมลิขิตกันแน่วะ
คงไม่ขีดอะไรชาตินี้ฉันไม่ขอเจออีกดีกว่า คนบ้าอะไรน่ารักแต่ปากดีเป็นบ้าเลย
ฮะ ก็ยังมีคำว่าน่ารักอยู่นะ ฉันบอกเลยเรื่องนี้อีกยาวแน่แกบอกจะผ่าฟันกูทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยผ่าได้แค่ข้างเดียวเอง
โอ้ย นี่ฉันต้องเจอคนแบบนั้นอีกเหรอเนี่ย
แต่เย็นเพื่อนอ่ะกาแฟหน่อย ลองนี่ลองนี่ลองคอนลองนี่
อีกแล้วอ่ะทีไรแกก็รับไม่ได้ทุกที
อุ้ย
อืม ร้านเปิดใหม่เนี่ยสาวสวยเยอะดีเนาะ
เฮ้ยนิว ช้างเผือก
ไหนวะ โหเขาไม่หันมา
แต่ฉันว่าน่ารักจริงเห็นแค่ข้างหลังนั้นเนี่ยยังน่ารักขนาดนี้
อืม
ไม่ใช่ฉันฉันชี้ให้แกดูต่างหากเว้ย ไอเสือ ลุย
อืม ขอชนแก้วด้วยได้ เฮ้ย
เจอที่คลินิกยังไม่พอ ยังต้องมาเจอที่นี่อีกเหรอ
ทำอย่างกับผมอยากเจอคุณอย่างนั้นแหละ
ฉันชักจะสงสัยแล้วสิ ว่านายเป็นคนไข้ หรือว่าเป็นโรคจิตกันแน่
อะไรของมันวะ ฮะ หมอ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้วะเนี่ย
นี่ ฉันจะคิดว่านายเป็นโรคจิตจริงๆแล้วนะ
โรคจิตที่ไหนล่ะจะมานั่งหล่อๆกินเหล้าหรูๆอยู่ร้านแบบเนี้ย ว่าแต่คุณเถอะเป็นหมอภาษาอะไรกินเหล้า
หมอก็คนปะเวลาเครียดก็ต้องมาผ่อนคลายกันบ้างสิ ว่าแต่นายเถอะ หายดีแล้วเหรอถึงได้มากินเหล้าแบบเนี้ย เดี๋ยวเลือดก็ได้ท่วมปากตายหรอก
เออวะท่วมปากเลยเหรอ
โอ้ ต้องเรียกประกันกลางร้านแล้วมั้งเนี่ย
เอ่อวันนี้มีสิบคิวนะคะคุณหมอ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวทรายช่วย
คิวแรกของคุณหมอมาพอดีเลยค่ะ
คนไข้พร้อมนะคะ โอเคทรายเริ่มได้เลยค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอ
คนไข้อ้าปากหน่อยค่ะ อย่าดิ้นค่ะ อ้าปาก
อืม น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะ เฮ้ย ขาดขนมด้วยว่ะ เหลือถุงสุดท้ายพอดีเลย ขอโทษครับ
ขอโทษ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ผมเห็นขนมห่อนี้ก่อน
แต่ฉันหยิบขนมห่อนี้ก่อน
แต่ผมเดินมาถึงก่อน มันก็ต้องเป็นของผมสิ
ฉันเป็นคนหยิบก่อน ปล่อยฉันจะรีบไปทำงาน
หืม เฮ้ย รีบเป็นคนเดียวมั้งคนอื่นเขาก็รีบเหมือนกันแหละ
ไม่ปล่อย
บอกว่าไม่ให้
โอ๊ย
เอาไปเลย ไม่กินละ พอดีช่วงนี้ลดแป้งอ่ะ คุณกินให้อ้วนไปเลยนะ
นี่ เดี๋ยวเถอะ
ไปละไว้เจอกันนะข้างหน้านะ
ไม่มีนะข้างหน้าแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ นิวเดี๋ยวแกไปคุยกับเลฟนะเรื่องระบบที่จะ ไอ้นิวฟังอยู่ปะเนี่ย
เออ ฟังอยู่ทำไมวะ
แน่คุยกับสาวที่ไหนวะเอามาดูดิ
หยุดเลย เดี๋ยวแกก็มือลั่นอีกหรอก
เออพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าส่องเขาอยู่ใช่ไหมไม่ทักรักไม่เกิดนะครับ
อืมไม่เกิดอยู่แล้ว มีแต่ไม่ชอบที่หน้าเด้อ
อยากรู้จริงๆใครวะ
เออ นุกอ่ะ
นุก ที่เป็นหมอฟันแกนะ
เออดิ ฉันว่าฉันเริ่มชอบเขาแล้วอ่ะ อยากลองจีบเขาดู
แต่แกสองคนไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอวะ
ก็นั่นแหละ
ไปบังเอิญเจอเขาที่มินิมาร์ทรอบนี้ก็ปิ๊งเลยเหรอ
สนใจอ่ะ พอเห็นหน้าเขาบ่อยๆมันก็
แล้วแกจะทำยังไงที่บอกจะจีบเขาอะ
ฉันว่าจะหาเรื่องไปเจอเขาบ่อยๆ แกว่าดีป่ะ
โหยนิวฟันแกมีกี่ซี่ไม่หมดปากก่อนหรือไงกว่าจะจีบเขาติดอะ
อ้าว จะให้ฉันทำยังไงอ่ะ ถ้าไม่เจอรักก็ไม่เกิดป่ะ
วันนี้ก็ไม่มีนัดนี่หว่า เออ เออคนไข้คะวันนี้มีนัดทำอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อ ไม่มีครับ
เอองั้นมาติดต่อเรื่อง
ผมมารอหมอนกครับ
ขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่มีธุระอะไรรบกวนรอด้านนอกนะคะพอดีพื้นที่สำหรับตรงนี้ไว้รอคุณหมอค่ะ
ครับขอโทษด้วยนะครับ
เมื่อไหร่จะเลิกงานเนี่ยรอจนลากงอกแล้วนะ
เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้า อยู่หน้าคลินิกก็ต้องมาหาหมอสิ
วันนี้เราไม่มีนัดกันนี่ มาทำไมอ่ะ
ก็ตั้งใจมาหาไง มาหาหมออ่ะ
ฮะ หาฉันเหรอ
ใช่ ก็อยากเจออ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นบ้าเหรอ
แต่คราวเนี้ยไม่ได้มาให้รักษาฟันนะ แต่อยากให้มาดูแลหัวใจแทนอ่ะ พอเป็นไปได้ไหมอ่ะ
อะไรเนี่ย โดนถอนฟันจนเพี้ยนไปแล้วหรือไง
อืมคงเพี้ยนจริงสินะเพราะว่าในหัวมีแต่ภาพหมออ่ะ
เลอะเทอะ
จนได้นะแกอ่ะไหนยิ้มดิฟันหมดปากแล้วมั้งน่ะ
นี่ไงใส่ฟันปลอมทั้งแผงเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิถึงขั้นต้องใส่ฟันปลอมเลยเหรอวะ
เห็นไหมนุกเขาบอกแล้วว่ามันต้องเชื่อ
นิวไปแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ย ขอโทษด้วยนะเป้ นุกบอกนิวแล้วอ่ะ แต่ นิวบอกว่าจะแกล้งเป้
เออขำเข้าไปกว่าจะได้ถึงวันแต่งงานอ่ะฉันขอให้แกได้ใส่ฟันปลอมจริงๆสาธุ
เฮ้ยอะไรวะ
พูดเล่นน่ะยังไงฉันก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ
ขอบคุณมากนะเป้
ไม่อยากจะเชื่อเลยคนเราจะบังเอิญเจอกันจากคู่กรณีกลายมาเป็นคู่ชีวิตได้
โคตรเป็นเรื่องบังเอิญที่ดีมากๆคงเป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยละมั้ง ขอบคุณนะที่วันนั้นขับรถมาชนน่ะ
ขอบคุณนิวเหมือนกันนะที่ยอมให้นุกเป็นหมอผ่าฟันคุดอะ